เมื่อยูทูบเบอร์สาวชาวอินเดียทำคลิปเชิญชวนเพื่อนร่วมชาติ ให้เดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ในเมืองไทยทำเอาชาวอินเดียหลายคนแสดงความประหลาดใจ ที่เมืองไทยก็มีเทศกาลคล้ายกับเทศกาลโฮลีของอินเดีย บางคนก็เข้ามาอธิบายความเป็นมาเป็นไป บางคนก็บอกว่าเคยมาแล้ว และยืนยันว่าปีนี้จะมาอีกอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ ถึงแม้ว่าทางประเทศอินเดียนะครับเขาจะมีเทศกาลโฮลีที่มีความคล้ายคลึงกับเทศกาลสงกรานต์ของไทย ที่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะครับ ตรงที่โฮลีเขาจะเน้นไปที่ผงสี โดยที่อาจจะมีน้ำบ้างตามโอกาส แล้วก็อาจจะมีการเรียกชื่อแตกต่างกันไปบ้างนะครับ ตามเมืองต่างๆของอินเดีย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ชาวอินเดียหลายคนก็ยังคงนิยมเดินทางมาเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ที่เมืองไทยเช่นกัน อย่างเช่นในคลิปที่ผมนะครับจะนำเสนอในวันนี้ เมื่อมียูทูบเบอร์สาวชาวอินเดียคนหนึ่งนะครับลุกขึ้นมาทำคลิป เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวชาวอินเดีย เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยในเดือนเมษายนนี้ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลสงกรานต์โดยที่เธอนะครับบอกว่าเทศกาลสงกรานต์ไทยก็คือเทศกาลน้ำที่ยิ่งใหญ่ในโลก เธอบอกด้วยนะครับว่าสงกรานต์คือการฉลองวันปีใหม่ของไทย โดยจัดวันที่ 13-15 เมษายน ที่จะมีทั้งปืนฉีดน้ำ การเต้นรำ บรรยากาศที่ยอดเยี่ยม ที่จะทำให้คุณเข้าสู่วันปีใหม่ได้อย่างสดชื่น นอกจากนี้นะครับ เธอยังกล่าวเพิ่มเติมว่าประเทศไทยยังฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียอีกด้วย ดังนั้นคุณจึงสามารถจองตั๋วเครื่องบิน และเดินทางมาที่กรุงเทพเพื่อรับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมได้อีกด้วย และจากการเชิญชวนให้ชาวอินเดียนะครับ เดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ที่เมืองไทย ก็ทำให้มีชาวอินเดียหลายต่อหลายคนนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามุมมองกันหลายคน โดยเฉพาะความคล้ายคลึงกับเทศกาลโฮลีของไทยอินเดีย อย่างเช่นความคิดเห็นนี้นะครับบอกว่า ในรัฐเบงกอลเราเฉลิมฉลองชัยตราสงกรานติในวันสุดท้ายของปี ซึ่งคล้ายกันกับสงกรานต์ไทย ฉันคิดว่าคำว่าสงกรานต์มาจากคำสันสกฤต สงกรานติ ซึ่งหมายถึงวันสุดท้ายของเดือน และจากคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนไทยตอบว่าใช่ครับ สงกรานต์เมืองไทยเราได้รับวัฒนธรรมจากอินเดียด้วย สงกรานต์มีความหมายสำหรับคนไทยก็คือ วันที่ 13 เป็นวันที่เราทำความสะอาดบ้าน เพื่อรับสิ่งดีๆใหม่ๆ ในวันที่ 14 เป็นวันพบปะญาติพูดคุยและอวยพร วันที่ 15 เป็นวันเล่นน้ำแต่ว่าตอนนี้ทุกวันของเทศกาลคือวันเล่นน้ำ มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับ สงกรานต์ไทยมีวันที่ตรงกับชัยตราสงกรานติ ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน และนอกจากนี้สงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของรัฐเบงกอลด้วย ชาวอินเดียคนต่อมาครับกล่าวว่าเราเองก็มีการเฉลิมฉลองโฮลีของเราเองเช่นกัน การเฉลิมฉลองโฮลีในเมืองของเราเองจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่ามาก ต่อมาครับคนที่กล่าวถึงเทศกาลสงกรานต์ไทยว่าสงกรานต์ที่นั่นเหมือนกับเทศกาลโฮลีเลย ว้าว ฉันไม่เคยรู้เลยว่าสงกรานต์ไทยจะสนุกขนาดนั้น ความคิดเห็นต่อมาครับ ฉันมาจากรัฐเบงกอล เดือนเมษายนนี้ฉันต้องไปเมืองไทยอย่างแน่นอน นี่เป็นเทศกาลน้ำที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากโฮลี เราก็จะอยู่ที่นั่นเช่นกันในประเทศไทย มาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยครับ ฉันจะไปเมืองไทยวันที่ 14 เมษายน สงกรานต์ที่นั่นมันสนุกมาก ฉันมาเมืองไทย 5 ครั้งแล้ว และครั้งนี้ไทยจะมีการจัดเทศกาลที่ดีที่สุด มาที่ความคิดเห็นต่อมาครับ ในเบงกอลเราเรียกเทศกาลในวันที่ 14 เมษายนว่าชัยตราสงกรานติ และเรียกวันที่ 15 เมษายนว่าโบอิลาไบสาขะ มาที่คนต่อมาครับ คนนี้ก็แชร์มุมมองของตัวเองว่า ฉันจะอยู่ที่อินเดียในเดือนมีนาคม ส่วนเดือนเมษายนฉันจะอยู่ที่ประเทศไทย ต่อมาครับกล่าวถึงเทศกาลสงกรานต์ว่า ดูเหมือนว่าคนไทยก็สนุกกับการเล่นโฮลีเหมือนกันนะ เรื่องนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่าคนรักสนุกจะต้องไปกรุงเทพเท่านั้น มาที่คนต่อมาครับกล่าวว่า ฉันกำลังจะไปเล่นสงกรานต์ที่ภูเก็ต แล้วพวกคุณล่ะจะไปที่ไหน และจากเมนนี้ก็มีชาวอินเดียอีกคนนะครับตอบว่ามาฉลองด้วยกันเถอะ ฉันก็มาฉลองสงกรานต์ที่ภูเก็ตเหมือนกัน ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้มาตั้งคำถามว่า มีโอกาสที่ฝนจะตกที่ภูเก็ต พีพี กระบี่ในช่วงกลางเดือนเมษายนบ้างหรือไม่ ชาวอินเดียคนต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามากล่าวอวยพรว่าโฮลีเกิดครั้งแรกในอินเดีย จากนั้นก็เข้ามาสู่ประเทศไทย ขอให้ทุกคนโชคดีในเดือนเมษายน ในขณะที่ชาวอินเดียคนต่อมานะครับ คนนี้ก็เข้ามาให้ข้อมูลว่าที่เชียงใหม่ก็มีเทศกาลสงกรานต์ที่ดีที่สุดรอบคูเมืองเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมาเลยครับ คนนี้ก็กล่าวด้วยความประหลาดใจว่าสงกรานต์ของไทยเนี่ยเหมือนกับโฮลีเลย และในขณะนี้ในอินเดียชาวบังกาลอกำลังเฉลิมฉลองเทศกาลนี้กันอยู่เพื่อความสนุกสนาน ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้เป็นชาวเมียนมานะครับ ก็เข้ามาแสดงความรู้สึกว่าเช่นเดียวกับในเมียนมา เราเฉลิมฉลองในวันเดียวกันนี้ เรามีการเฉลิมฉลองเป็นเวลา 5 วัน วันสงกรานต์ไทยได้รับมาจากเราอย่างชัดเจน ก็เช่นเดียวกับวัฒนธรรมอื่นๆในประเทศไทย เมื่อที่ความคิดเห็นของชาวอินเดียคนต่อมานะครับ คนนี้ก็กล่าวสั้นๆว่าเทศกาลโฮลีคงกำลังยืนหัวเราะอยู่ที่มุมห้อง ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมาก็เข้ามากล่าวแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำนะครับก็บอกว่าพวกคุณกำลังเล่นน้ำในขณะที่บังกะลอกำลังขาดแคลนน้ำอย่างมากยังไงก็ช่วยกันประหยัดน้ำด้วยนะ ซึ่งก็เหมือนกับความคิดเห็นต่อมานะครับที่กล่าวคล้ายกันว่าฉันก็อยากให้พวกเขาช่วยกันเล่นอย่างประหยัดอย่าให้เปลืองน้ำมากเกินไป และจากมุมมองตรงนี้นะครับก็มีคนไทยตอบว่าใช่ถ้าหากว่าในพื้นที่ของคุณมีน้ำไม่เพียงพอสำหรับใช้และดื่มคุณต้องพิจารณาเรื่องนี้แม้แต่ในบ้านเกิดของฉันบางแห่งในไทยก็เช่นกัน และจากนั้นก็มีชาวอินเดียคนนะครับเข้ามากล่าวถึงประเด็นตรงนี้เช่นกันว่าสงกรานต์ไทยคล้ายกับโฮลีตรงที่เมื่อเราเฉลิมฉลองโฮลีก็จะมีคนออกมาบอกให้เราประหยัดน้ำอะไรทำนองนี้ฉันนี่ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนบางคนถึงมีปัญหากับเทศกาลขนาดนั้น ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้มีการกล่าวเปรียบเทียบสงกรานต์กับโฮลีว่าสงกรานต์ไทยก็คือโฮลีที่ไม่มีผงสีพวกนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมก็มักจะเป็นแบบนี้ละที่มักจะบอกผู้คนว่าอย่าใช้น้ำเล่นโฮลีในอินเดีย ต่อมาครับชาวอินเดียคนนี้กล่าวสั้นๆว่าตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปประเทศไทยอยู่พอดี และจากเม้นนี้ก็มีชาวอินเดียคนนะครับกล่าวแชร์มุมมองว่าประเทศไทยเนี่ยเต็มไปด้วยเทศกาลท่องเที่ยวตลอดทั้งปีอยู่แล้วแต่ว่าการไปเที่ยวช่วงปีใหม่ไทยที่นักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษอาจไม่ใช่ความคิดที่ดีที่สุด ส่วนชาวอินเดียคนต่อมาก็กล่าวด้วยความประหลาดใจว่ามันเป็นโฮลีไม่ใช่หรือพวกเขาเลียนแบบเรานี่นา และจากเมนนี้ก็มีคนไทยนะครับเข้ามาตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายด้วยนะครับเขาบอกว่าแต่ว่าไทยแลนด์ไม่ได้ใช้ผงสีนะที่อินเดียฉลองด้วยน้ำล้วนๆแบบไทยได้ไหมล่ะบางคนอยู่ในอินเดียน้ำยังไม่พอใช้เลยถ้าหากว่าคุณลองพิจารณาดีๆเราก็ไม่ได้เรียกว่าเทศกาลโฮลีเหมือนอินเดียใช่ไหม ครับและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวอินเดียนะครับที่ผมรวบรวมมาฝากกันในวันนี้แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ